สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ Honda CRV ปี 2017 นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง บอดี้เดิมสวยนะครับ เรามาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับป้าย คันนี้นะครับจะออกเป็นสีเทาครับ สีเทาดำนะครับ ด้านข้างนะครับ สีบอกได้เลยนะครับผม สีสวยครับ 99% เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ สีนี้นะครับ จะออกดูเรียบๆนะครับ แต่ดูหรูนะครับผม รักษาความสะอาดง่ายนะครับ สีนี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องปรับโฟกัสก่อนนะครับ อันนี้เป็นยางเดิมนะครับ ยางเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นแม็กเดิมของมันเลยนะครับผม คันนี้นะครับ แม็กสวยเลยนะครับผม เรามาต่อกันด้านท้ายของ Honda CRV กันนะครับ ไปดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ด้านท้ายนะครับ กว้างมากเลยนะครับ พื้นที่ ใส่ของใส่พวกเป็นสัมภาระได้สบายเลยนะครับ กว้างมากเลยนะครับ เรามาดูส่วนของล้ออะไหล่ครับ โอเค ล้ออะไหล่อยู่ครบ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ มีครบนะครับผม เรามาดูภายในของ Honda CRV กันนะครับ เบาะด้านข้างคนขับนะครับ เบาะสีครีม เบาะสวยนะครับ ดูดีนะครับ แต่ผมต้องทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะด้านคนขับครับ เช่นกันนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะครับ สวยดูดีนะครับ เบาะด้าน ทั้งซ้ายทั้งขวาของคู่หน้านะครับ จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ ด้านหลังครับ เช่นกันครับ เบาะเดิมสวยครับ นี่ครับมีที่ใส่ แก้วได้นะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้ก็เช่นกันครับ เบาะสวยดูดีครับ มาดูคอนโซลของ CRV กันนะครับว่าเป็นไงบ้างครับผม สวยดูดีครับ นี่เป็น airbag นะครับผม อันนี้มีฝุ่นนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดล้างครับไม่มีปัญหาครับผม สวยดูดีนะครับผม พวงมาลัยเป็นไงบ้างโอเคครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยหนังนะครับดูดีนะครับ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะครับ มีครบหมดเลยนะครับผม อย่างที่บอกนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสะดวกสบายนะครับผม เป็น แอร์ออโต้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นจอแล้วก็มี Navigator ด้วยนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับรถมือเดียวป้ายแดงวิ่งไปอยู่ที่175เท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ ใช้ไม่ได้เยอะนะครับผมโอเค เรามาดูส่วนของเครื่องยนต์ Honda CRV กันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผม รถเดิมนะครับรถเดิมนะครับฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยแกะนะครับผม เดี๋ยว เครื่องนะครับเดี๋ยวมีอาจจะเช็ดหน่อยนะครับล้างความสะอาดสักหน่อยนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ โอเคไม่มีปัญหาครับ เครื่องใช้ได้อีกนานเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ Honda CRV ปี 2017 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยนะครับบอดี้เดิมสวยนะครับ ออกโปรโมชั่นเช่นเคยนะครับ ออกรถ0 บาทหรือเรียกง่ายๆว่าออกรถฟรีดาวน์นะครับ สามารถปรึกษาเคสได้นะครับดันทุกเคสนะครับผม ไม่ยากครับ ฝากนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวแป๊บนึงครับถ้าจะมาดูรถกันนะครับผมอยู่ที่มิตรไมตรี30นะครับตรงกันข้ามนะครับ สามารถโทรสอบถามเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับถามเรื่องเส้นทางนะครับผมโอเคครับ กราบขอบพระคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ